สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC สวัสดี พี่ๆ น้องๆ ค่ะ มื้อนี้มาแล้วค่ะ กล่องอีหยังน้อ เป็นตาย้านแท้ กล่องคือใหญ่แท้
สวัสดีครับพี่น้อง
กล่องใหญ่ๆ ครับ กล่องใหญ่แฮงค่ะมื้อนี้ ลุ้นแล้วสิเป็นอีหยังน้อ ถ้ากล่องใหญ่ส่ำนี้
มาจากเลยเลย
ตื่นเต้นแฮง
มาจากภูเก็ต
มาจากภูเก็ต
นางสาวพัฒพันธ์ พัฒพันธ์นี่แหละ
โอ้ย <laughs> อ่านชื่อเพิ่นก็ให้ถึกๆ แหน่
อ่านบ่ออก
อ่านบ่ออก
พัดพันธ์
ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ อาจจะอ่านบ่ถึกแน่ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะ จบสูงค่ะ พ่ออุ่น
เออ
จบสูง
พัทรพันธ์
จบชั้นสอง โรงเรียนมีสองชั้น
ต้นตาลมันล้ม
ต้นตาลมันล้ม
เออ ขึ้นภูสูงแฮงพูดเลยล้ม
อ่านบ่ออกค่ะ อ่านบ่ออก อ่านสะกดอาจจะผิดแน่ก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อ คุณพัชพันธ์ติ
พัทรพันธ์
พัทรพันธ์
อ่ะ เอาสุดตัวเลย พอตะเภา ไม้หัน ทอทหาร รอเรือ พอพาน รอเรือ โนเน่น แม่นบ่
บ่ฮู้แล้วเนาะ เจ้าสาวแหงข่อยบ่ฮู้แล้ว
อ่านลงสิแล้ว อ่านสิแล้วเนาะ
เอาไก่แลกออกค่ะพี่น้อง ครูเพิ่นว่าดุนโพด หาแนวมาแลกออก เพิ่นบ่เอาไว้ให้ดุน
สิใหญ่ค่าโรงเรียน
ขอบคุณสำหรับของฝากนะคะ
ครับ
ได้ละติ แนวเปิด
ชื่อก็อ่านออกแล้ว แน่นอน ชื่อก็อ่านออกแล้ว ได้แล้ว เปิดแล้ว มา โอ้ย บาดมือของเรา
ขอบคุณสำหรับของฝากนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ขอให้มีความสุขความเจริญนะคะ ขอบคุณหลาย
ขอบคุณหลายๆ ด้วยครับเด้อ ที่มีของฝากทั้งถึงบ้านน้องอุ้มบุญก็ให้จงมีแต่ความสุขความเจริญ โรคภัยไข้เจ็บอย่ามาเบียดเบียน เจริญรุ่งเรืองเด้อครับ ตั้งบักไงเลย โอ้ โอ้ หักขาด
อีหยังน่ะ อีหยังน่ะ
เอาตัวนี้ออกมา
โอ้ย หมวก
นี่ก็หมวก หมวก หมวกไปทำงาน
หมวกไปทำงาน
นี่ก็นม นม
นมให้ลูกสาว
อันนี้ก็นม
อันนี้อิหยัง
อันนี้ ยังบ่ทันฮู้ หลายอย่าง
โอ้ย อิหยังน้อ
เอา แตง
แตงอยู่ไสบักหุ่ง
ว่าแต่หน่วยแตงเนาะ เบิ่งตัวนี้ก่อน
มันเป็นจังได๋
เบิ่งตัวนี้อีก
เอา ตัวนั้นก็อยากเบิ่ง ตัวนี้ก็อยากเบิ่ง เอา
หลายอย่าง
โอ้ย
ตัวใดก่อน
เอาตัวใดก่อนก็เอา
เอาตัวนี้ก่อน แนวกิน
เห็นแนวกินแล้วพี่น้อง เอา
เราจะพาไปทีหลัง ขนมยังวะ
ขนมอิหยัง กะหรี่ปั๊บติ
บ่
กะหรี่ปั๊บนั่นล่ะ เอามาเบิ่งใกล้ๆ เบิ่งให้ข่อยเบิ่งนำแหน่ เบิ่ง
เบิ่งหยัง เบิ่งหยัง
เอามาเบิ่งให้ข่อยเบิ่งก่อน
เอา
กะหรี่ปั๊บ ขึ้นกะหรี่ปั๊บ นี่พี่น้อง
มันต้องคือแต่ว่า
แซ่บค่ะ แซ่บ แซ่บ
คือแบบมันไก่
แซ่บแซ่บพี่น้อง <laughs> ย่านญาติอีก เบิ่งตาเพิ่นเหล่ค่ะพี่น้อง
ว่าแค่อยากเหรอ
ยังจังเปิดยากแท้
เป็นยากล่าง
นี่ อิหยังนอกกางเกง โอ้ย ของเจ้าตินี่ นุ่งได้บ่ล่ะ สูงขึ้นหน่อยแท้
รักเนี่ยเป็นของข่อย
ของเจ้า
เอ้า ว้าว ใส่ได้เพราะเป็นไง
ฮะ
มีของข่อย ของข่อย
เฮ้ย คักแฮงเนาะ
ตัวนี้คือหยังวะ
ต้นบักฮุ่ง ต้นบักฮุ่ง เออ พอดีล่ะ สิได้กล้าไว้ถ้าปลูก
ฮุ่ง บักฮุ่ง ฮุ่ง
มะละกอ
บักฮุ่ง
มะละกอ
เอ๊ะ บอกแล้วบ่เถียง บักฮุ่งกับบักฮุ่งไปหยัง ไปล่ะ เอาไว้ใส่กันนี่เดี๋ยวนะ ใส่
เอ้า
ดิ
เพิ่นก็มาเป็นครูเนาะเพิ่นบ่ให้แตกแยกกัน
บ่ให้แตกแยกดิ
แม่น โอ้ย
นี่เจ้า
สูงบ่ลองให้เพิ่นแหน่ติสูงนั่นสินุ่งได้บ่นุ่งบ่ได้ก็เอาให้ข่อย
ลองเกือบก่อน
ลองก่อน เออเกิบคืองามแท้เนาะ
ก็ใหญ่ๆก็นี่จี้เลยเงี้ย
ใส่ได้บ่ล่ะ โอ้ยโอ้ย ใส่ได้บ่เนาะพี่น้อง
พอดี
พอดี เอาบ่นี่
เอา
แน่นบ่
บ่ บ่เรียนไปไสบ่รู้จักกัน หัดไปหมดแล้วเนาะ
หัดได้หมดแล้ว
อุ้ย
มันเป็นจังได
อุ้ยเบาดีเด้
เบา
เออ
เอองาม
โอ้ขนาดเลย ไปอีก อันนี้ยัง โอ้นี่ของเจ้า เจ้าไปใส่เพิ่นเบิ่งไป
<laughs> เจ้านั่นล่ะ
นะ
เอาไว้นั่นล่ะของข่อยใส่แต่ของเจ้านั่น
นี่ของเจ้า ถุงยังขาโค้งนี่เดี๋ยวไปตะเกียวดีไงเดี๋ยว ถุงขาโค้งนี่เดี๋ยว เอาไว้ก็ยังที่ออกข้างเดียวเหรอ ก็กิน
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ของฝากมาให้บ้านอุ้มบุญ
ของเจ้ามือ เจ้าข่อย
อันนั้นของเจ้า
เดี๋ยวที่เข้ากันเลย เดี๋ยวไปใส่ถุงตัวนี้ก่อน ขึ้นได้แบบบ่จังหน่อย เกือบมันก็เข้ากันเนอะ
ไปแล้วลองชุดแล้วพี่น้อง ถึกใจหลาย ขอบคุณหลายๆสำหรับของฝากอันนี้อหย่างสันนี่ น้ำลังนี่ ยังเหลืออีก
อ่ะอีกตัวนี้ตาลอยน้ำดีเลย นี่ตัว
เป็นเสือค่ะนี่เป็นเสือ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่มีของฝากมาให้กับบ้านน้องอุ้มบุญ ไปแล้วค่ะคุณ เข้าบ้านไปแล้ว
โอ้ย คือพ่อใหญ่แต่บัดนี้
มันเป็นจังใดจังสิว่าคือพ่อใหญ่
สูงคือพ่อใหญ่แต่ ว่าเกือบวัยรุ่นวะ
เกือบวัยรุ่นถึกใจแห้งเกือบนี่
เกือบถูกใจ
เอากางเกงกับพอดีเด้อล่ะ กางเกงพอดี
ตรงลงบ่
บ่ สิคือผู้ใหญ่คือพ่อใหญ่จังใดเจ้าว่าเจ้าเท่าใดแล้ว มึงว่า15 16อยู่ติ
เขาอยาก18ยัง18ฝน18หนาวเขาอยู่น่ะ อายุ18อยากเป็นอายุ18ขึ้นเลย
อยากเป็นอายุ18ขึ้น
ก็โดนเลย อีแต่มันแกะยากใช่ปะ ไปแล้วก่อน นี่ เสียกับที่
ฮึ
อู้ตัวนี้ไหม
ตัวนี้ไหม
สั่งใช้สั่ง
<laughs> ตัวแล้วตัวตึกใจแห้งติเนาะตัวนี้ ผู้ใดสิเอาตัวนี้ไอ้ก่อยแล้ว
เดี๋ยวตัวนี้
เจ้าเสียตัวนี้
นั่นรอเลยบัดนี้
อุ้ย โอ้ย คือแห้ง นั่น
คุณก็แจ๊ดปวดของเจ้า เออเสียกล้ามก็มีนี่ คือเดียว เสียกล้าม เสียกล้ามเลย
เอา ตัวนี้ก็สิเอา
เอา เอาก่อนใจมัน
เอาแล้วพี่น้องมีแต่ตัวเสียวนี่ตัวนี้ก็งาม เอา
บอก
เอ้ย งามอยู่เด้อล่ะ
ตัวนี้เป็นขาบ่
เสือ เอา
เออเว้ย
ตัวนี้เอาบ่ เสื้อผ้าไปตานุ่งสบายแต่
บ่ย่านเฒ่า80 ปีเตรียมอนุบาลบ่เอา ย่านเฒ่า
ยันโต
เตรียม ปั่นปั่นสุขกายสุขใจ ปั่นปั่นโอ้ถีบจักรยาน
ขอบคุณสำหรับของฝากด้วยค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ เสีย
ออกร่างกายเป็น
ใส่ได้หมดแล้วนี่ค่ะพ่ออูดใส่ได้หมด
อู้เสียบสานุงมวล
เสียบ กีฬา
เสียบกีฬา
ผ่ามืนนุ่งสบาย
หาหมื่น
ขอบคุณหลาย ๆ ด้วยค่ะ
ตัวนี้เอาอยู่
ตัวนี้เอา <laughs> เจ้าสิใส่ส่วนนั้นยังหลายอันแท้ โอ้ยเนาะ เอา
จะรับไล่ไปเรื่อยๆ
จะมาหื้อออกกันหมดเลยติ
สกปรกบ่เอาดิ
<laughs> เพิ่นเป็นคนสะอาดค่ะ ต้องหาตัวที่คิดว่า <laughs> นุ่งแล้วบ่สกปรกง่าย <laughs> โอ้ย
บ่เอาหนังได้แล้ว
พอแล้ว
ทำอีกละ หมวกเอาตัวนี้
ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ
เจ้า สูงก็ได้แล้ว ได้แล้วครับ
ขอบคุณสำหรับของฝาก โอ้ย ได้หลายอย่างแฮงค่ะมื้อนี้ ได้ทั้งเสื้อทั้งโสงทั้งเกิบ
สำหรับไปช้อปปิ้งเลยพี่น้องเอ้ย
<laughs> เสื้อผ้าเจ้าแม่นเปิดตลาดนัดได้แล้วติ
บ่ได้หนัง ไว้ให้ใส่ของเลยเนาะ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
ขอบพระคุณหลายๆครับ ขอบพระคุณสำหรับกำลังแรงใจ ขอบคุณที่ให้ความรัก ความเอ็นดู ความเมตตาต่อบ้านน้องอุ้มบุญครับ ขอให้พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญครับ สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงครับ มื้อนี้ก็
สวัสดีค่ะ
แซ่บหลาย อิ่มใจหลาย
นี่บ่ทันจบอยู่ติ
ทั่วโตเลยนี่
ทั้งท้องก็อิ่ม
ไปเลย
ขอบคุณโครงการโคชนาจักร ขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ ขอบคุณแฟนคลับสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ